ฟ้าใส ทำไมเธอย้ายบ้านแล้วไม่บอกกันสักคำเลยอะ
คือ ดิฉันจะไปบอก แต่ว่าเห็นคุณกำลังยุ่งอยู่ ก็เลยไม่อยากรบกวนนะคะ
นี่ เธอไม่อยากรบกวนฉัน เธอเลยหายไปอย่างเงี้ยเหรอ รู้บ้างไหมว่ามีคนเป็นห่วงเธออยู่ฮะ
ก็ดิฉันไม่รู้นี่คะ ว่าคุณจะเป็นห่วง
อ่า ใครใครเป็นห่วงเธอกัน ฉันไม่บอกสักคำเลย เออช่างเถอะ ว่าแต่ครอบครัวเธอ ย้ายบ้านทำไม
คือ พวกเรามีความจำเป็นนะคะ
ความจำเป็นอะไรอะ
ดิฉันบอกคุณไม่ได้นะคะ
นี่ฟ้าใส เธอบอกไม่ได้หรือไม่อยากบอกกันแน่ ถึงขนาดนี้แล้วอ่ะ ไม่ไว้ใจกันอีกเหรอ
คนที่อยู่ในสภาพอย่างดิฉัน คงจะไว้ใจใครไม่ได้หรอกค่ะ พูดไป คุณก็คงจะไม่เข้าใจ ดิฉันว่า คุณอย่าลดตัวมาคุยกับคนจนๆอย่างดิฉันเลยนะคะ คุณกลับไปเถอะค่ะ
ไม่อะฟ้าใส ฉันไม่กลับ เธอต้องบอกมาก่อนว่าเธอมีปัญหาอะไร
คุณ คุณพัดคะคือ
จะบอกหรือไม่บอก ถ้าไม่บอกอะ ฉันไม่ปล่อย
ปล่อยฉันสิคะ
ฉันไม่ปล่อย ถ้าเธอไม่ยอมบอก ก็ยืนมาอยู่อย่างนี้แหละ เอาไง
บอกก็ได้ค่ะบอกก็ได้ที่พวกเราต้องย้ายออกจากบ้านก็เพราะว่าถูกคุณแม่ของคุณกลั่นแกล้ง
แม่ฉันเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ คุณแม่ของคุณ เกลียดดิฉัน แล้วแม่ของคุณ ก็ตามไปหาเรื่องพ่อของดิฉันถึงที่บ้าน จนพ่อทนไม่ไหว ต้องพาพวกเราย้ายออกจากบ้าน แล้วก็มาละเหเร่ร่อนอยู่แบบนี้ คุณพอใจหรือยังคะ
ไม่จริงอะฟ้าใส ถึงแม่จะไม่ชอบเธอ แต่แม่ไม่ทำอะไรถึงขนาดนี้หรอก
ที่ดิฉันพูดมาทั้งหมด เป็นความจริงค่ะ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณจะไปถามคุณแม่ของคุณก็ได้
ก็อาจจะมีสักวันที่ฝันดีๆคืนวันที่มันมีแต่ฝันร้ายทางที่เดินก็เดียวดายความรู้สึกอ้างว้างเหลือเกิน คงเป็นฟ้าลิขิตเส้นทางเดิน